ให้เพื่อนๆเข้าไปที่บัญชีของตัวเอง คลิกไปที่รูปโปรไฟล์ แล้วคลิกเมนูดูเครื่องมือ จากนั้นให้คลิกที่ยอดเงินที่ได้รับ จะมีการแจ้งเตือน You are ready to earn with the name ตรงนี้คือการแจ้งเตือนให้เราตั้งค่ากรอกข้อมูลการรับชำระเงิน ให้คลิกไปที่คำว่า Finish Setup ในขั้นตอนแรกให้ป้อนข้อมูลธุรกิจ ข้อแรกเลือกเป็นประเทศไทย ข้อที่ 2 ประเภทธุรกิจ ตรงนี้เราก็เลือกว่าเราเป็นธุรกิจแบบไหน ของผมจะเป็นเฉพาะบุคคล ถัดไปให้กรอกชื่อนามสกุล แนะนำให้กรอกชื่อนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษ เสร็จแล้วกรอกที่อยู่ เมือง จังหวัด แล้วก็รหัสไปรษณีย์ ถัดไปกรอกเบอร์โทรศัพท์ และหมายเลขผู้เสียภาษี แต่ถ้าเราไม่มีหมายเลขผู้เสียภาษี ให้กรอกเป็นเลขบัตรประจำตัวประชาชนแทน เสร็จแล้วคลิกถัดไป ให้กรอกวันเดือนปีเกิด ที่อยู่ เมือง จังหวัด รหัสไปรษณีย์ และอีเมล เสร็จแล้วคลิกถัดไป เป็นการเพิ่มวิธีการชำระเงินเพื่อรับรายได้ โดยจะมีอยู่ 2 ตัวเลือกนะครับ ก็คือการเพิ่มบัญชีด้วยตัวเอง หรือการใช้เป็นบัญชี PayPal ตรงนี้ผมจะเลือกเป็นลิงก์บัญชีธนาคารด้วยตัวเอง ข้อแรกก็คือให้เราเลือกประเทศนะครับ เป็นประเทศไทย กรอกชื่อเจ้าของบัญชีก็คือชื่อของเรา ให้เรากรอกเป็นภาษาอังกฤษ ในช่องถัดไปใส่ Swift Code ของธนาคารที่เราใช้ เพื่อนๆสามารถหาชื่อของ Swift Code ของแต่ละธนาคารได้ในเว็บไซต์ Google หรือจะดูในคำอธิบายใต้คลิปก็ได้นะครับ ถัดไปกรอกหมายเลขบัญชี เสร็จแล้วคลิกเชื่อมโยงธนาคาร ในหน้านี้ให้เราอัปโหลดแบบฟอร์มภาษี W-8BEN สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีแบบฟอร์มนี้สามารถดูคลิปได้ตามลิงก์ YouTube Card หรือลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิป คลิกเลือกอัปโหลดไฟล์ หรือจะใช้วิธีการลากแบบฟอร์มมาใส่แบบนี้ได้เลยนะครับ เมื่อแบบฟอร์มถูกอัปโหลดเสร็จแล้ว ให้คลิกไปที่คำว่าถัดไป จะมีการแจ้งเตือนว่าคุณดำเนินการครบหมดแล้ว และทางระบบจะถามเราอีกครั้งว่าต้องการเพิ่มผู้ดูแลหรือไม่ ตรงนี้ไม่บังคับนะครับ เสร็จแล้วเราคลิกไปที่คำว่าเรียบร้อย เป็นอันเสร็จสิ้นกับขั้นตอนการกรอกข้อมูล การรับชำระเงินจากแอปสีฟ้านะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ